สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลาThailand วันนี้พี่ต้อยก็พามาลั้ลลาดูฟักเขียวนะคะนี่ค่ะ ฟักเขียวที่ปลูกขึ้นง่ายนะคะ ปลูกแล้วก็ทำค้างให้เขาอะค่ะนี่ค่ะ ออกลูกเยอะเลย ฟักนี้มีประโยชน์นะคะ แกงทำกับข้าว แกงจืด ทำขนมได้ด้วยนะคะ ขนมฟักอร่อยนะ บ้านพี่ต้อยนี่ประเพณีงานบุญนะชอบกวนขนมฟัก แต่เขาจะใช้ฟักแก่ๆนะ แล้วก็เอาเนื้อฟักนี่แหละค่ะ มากวนทำขนม อร่อยมากเลยค่ะ ขนมฟัก ขนมพื้นบ้านนะคะ ถ้าใครได้กิน แล้วเวลาเสร็จเขาก็จะหัก ถั่วลิสงคั่วค่ะ แล้วก็ซอยเล็กๆเลย อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้พี่ต้อยก็พามาดูฟักเขียว ปลูกไม่ยากอะค่ะ ขึ้นแค่ทำร้านให้เขานะคะ ทำร้านให้เขาก็จะ ออกลูก แล้วก็เก็บไว้ได้กินทั้งปีนะฟักเขียว ใครนับได้ว่ามีกี่ลูก เดี๋ยวมารับฟักที่พี่ต้อย <laughs> นี่ค่ะ ฟักเขียวนะคะ คลิปสั้นๆค่ะ สวยด้วยนะคะ เป็นฟักเป็น ผักที่เย็นนะคะไหว้ก็ดี ชื่อเขาก็จะเย็นเป็นฟักอะค่ะ ฟักเงินฟักทองนี่ฟักเขียว แก่ๆเก็บไว้ได้กินทั้งปีนะคะ โอเคนะคะ พี่ต้อยบ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชม พี่ต้อยพามาดูฟักเขียวค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บายสวัสดีค่ะ